สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้างแผนภูมิและการคำนวณเบื้องต้น โดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel กันค่ะ ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้กันค่ะ 1. นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการคำนวณเบื้องต้นของโปรแกรม Microsoft Excel ได้ 2. นักเรียนสามารถสร้างแผนภูมิประเภทต่างๆ ในโปรแกรม Microsoft Excel ได้ 3. นักเรียนเห็นประโยชน์ของการใช้โปรแกรม Microsoft Excel ในการนำเสนองาน เรื่องแรกที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการสร้างแผนภูมิ แผนภูมินะคะ เป็นวิธีการนำเสนอข้อมูลตัวเลขด้วยภาพเพื่อให้เข้าใจง่าย แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราเข้าสู่หน้าโปรแกรม Microsoft Excel แล้ว ให้นักเรียนนะคะกรอกข้อมูลที่เราจะทำการสร้างแผนภูมิลงไป จากนั้นนะคะให้คลิกค้างแล้วลากคลุมทึบข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการจะทำการสร้างแผนภูมิ แล้วไปที่คำสั่ง Insert มาที่แถบ Ribbon นะคะ จะมีกลุ่มคำสั่ง Chart อยู่ ให้นักเรียนเลือกคำสั่ง Recommend Chart คำสั่งนี้นะคะจะเป็นการนำเอาข้อมูลที่เราเลือกมาสร้างเป็นกราฟที่ Excel เนี่ยเขาจะแนะนำว่าเราสามารถเลือกเป็นกราฟประเภทใดได้บ้างนะคะ เช่นคอลัมน์ ไลน์หรือว่าเป็นแบบบาร์นะคะ เป็นแบบพาย อีกคำสั่งหนึ่งคือคำสั่ง all chart ในคำสั่งนี้นะคะจะมีกราฟให้เราเลือกมากมายนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ มีคอลัมน์ ไลน์ พาย บาร์ area นะคะ เด็กๆอยากได้แผนภูมิประเภทไหนแบบไหนนะคะ เราสามารถเลือกได้ ในวันนี้นะคะครูส้มขอยกตัวอย่างการสร้างแผนภูมิแบบคอลัมน์นะคะ เราก็จะทำการคลิกเมนูคอลัมน์ ด้านขวามือจะเป็นตัวอย่างแผนภูมิที่เราเลือกนะคะ เสร็จแล้วคลิกคำสั่งโอเค แผนภูมิก็จะปรากฏบนหน้าโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เราสามารถทำการแก้ไขรูปแบบของแผนภูมิได้นะคะ วิธีการคือไปที่เมนู Design จากนั้นที่แถบ Ribbon จะมีคำสั่ง Chart Style ให้เด็กๆนะคะ เลือกแบบแผนภูมิที่ตนเองต้องการได้เลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งคือการเปลี่ยนสีแท่งแผนภูมินะคะ สมมุติเราอยากได้แท่งแผนภูมิที่มีสีแตกต่างกันออกไป วิธีการคือให้นักเรียนนะคะทำการดับเบิลคลิกที่แท่งแผนภูมินั้น ด้านขวามือจะปรากฏเมนูคำสั่ง Format Data Series นะคะ ไปที่คำว่าถังสี Fill นะคะ เลือกคำว่า Solid Fill แล้วเลือกสีที่ตัวเองต้องการ ในกรณีที่เราอยากได้แค่แท่งเดียว 1 สีนะคะ ก็คือให้ทำการดับเบิลคลิกที่แท่งสีนั้น จากนั้นก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ เติมสีที่ตัวเองต้องการ แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการคำนวณเบื้องต้นในโปรแกรม Microsoft Excel กันเลยค่ะ ว่ามีวิธีการทำอย่างไร ต่อไปเป็นวิธีการคำนวณเบื้องต้นในโปรแกรม Microsoft Excel มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ให้นักเรียนนะคะ กรอกตัวเลขที่จะต้องใช้คำนวณลงไปในเซลล์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ 2. วิธีการคำนวณแบบง่ายๆนะคะ หลักการก็คือเราจะนำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 1 นะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายที่เราต้องการจะคำนวณลงไปนะคะ เช่น บวกลบคูณหาร และคลิกตัวเลขตัวที่ 2 นะคะ จากนั้นกดแป้น Enter ผลลัพธ์ก็จะกดออกมา ในที่นี้นะคะ ครูส้มจะให้ผลลัพธ์อยู่ที่ช่องแถวคอลัมน์ D นะคะ วิธีการคือเมื่อเราจะเริ่มคำนวณให้เด็กๆกดเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะคะ จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกที่เซลล์ช่องที่ 1 นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก แล้วก็นำเมาส์ไปคลิกในเซลล์ช่องที่ 2 นะคะ ตัวเลขตัวที่ 2 กดแป้น Enter ผลลัพธ์ก็จะปรากฏออกมานะคะ ต่อไปเราจะมาลองลบกันนะคะ เหมือนเดิมใส่เครื่องหมายเท่ากับ นำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 1 จากนั้นใส่เครื่องหมายลบ แล้วก็นำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 2 นะคะ กดแป้น Enter ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ เราจะมาลองคูณ ปกติคูณนะคะ ในที่เราเขียนกันจะเป็นเครื่องหมาย x ใช่ไหมคะ แต่ในโปรแกรม Microsoft Excel จะใช้สัญลักษณ์ดอกจันแทนเครื่องหมายคูณนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 1 เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องหมายดอกจัน แล้วก็นำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 2 กดแป้น Enter ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ เครื่องหมายหาร ใส่เครื่องหมายเท่ากับ นำเมาส์ไปคลิกตัวเลขตัวที่ 1 นะคะ เครื่องหมายหาร เราจะใช้สัญลักษณ์ slash แทนนะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขตัวที่ 2 กดแป้น Enter ผลลัพธ์ก็จะปรากฏออกมาแบบนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ อีกคำสั่งหนึ่งนะคะในการหาผลรวมโดยใช้คำสั่ง sum ให้นักเรียนนะคะไปที่แท็บเมนู Formula Bar ที่แท็บ Ribbon นะคะจะมีคำสั่ง Auto Sum อยู่ ก่อนที่จะสั่งคำนวณใดๆ ให้นักเรียนนะคะ คลิกที่ตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการให้ผลลัพธ์ปรากฏก่อนสั่งคำนวณ คลิกค้างคลุมทึบตัวเลขนะคะที่เราต้องการจะคำนวณหาผลรวม จากนั้นนะคะไปที่แท็บเมนู Formula Bar แล้วก็ Ribbon นะคะ เลือกคำสั่ง Auto Sum และคลิกคำว่า Sum ค่ะ ผลรวมทั้งหมดก็จะปรากฏที่ช่องผลรวมนะคะ คลิกคลุมทึบไปที่ Auto Sum แล้วเลือกคำว่า Sum แบบนี้ค่ะ อีกคำสั่งหนึ่งคือการใช้คำสั่ง Average นะคะ หรือการหาค่าเฉลี่ย เป็นการหาค่าที่เป็นตัวแทนของชุดข้อมูล เกิดจากการนำข้อมูลทุกค่ามารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คลุมทึบข้อมูลตัวเลข จากนั้นไปที่ Auto Sum เลือกคำว่า Average นะคะ ค่าเฉลี่ยก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ง่ายไหมคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างแผนภูมิและก็การคำนวณเบื้องต้นในโปรแกรม Microsoft Excel ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกทำซ้ำบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความชำนาญค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ